ครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ อันนี้เลื่อยโซ่นะครับ รุ่นอะไรเนี่ย ผมก็จำไม่ได้แล้วนี่ เขียนติดไว้แล้วนะตายละตายลืมรุ่นละ เลยจะสั่งซื้อสินค้าพอดีตาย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 ลืมรุ่น นี่สกปรกน่าดูคุณผู้ชมเดี๋ยวต้องทำความสะอาด รุ่นพันเจ็ดรุ่นพันเจ็ด น่าจะรุ่นพันเจ็ด เดี๋ยวผมบอกดูรุ่นก่อน มันเขียนตรงไหนนะ อ่าผมก็เขียนไว้แล้วนะคุณผู้ชม รุ่นพันเจ็ดน่ารุ่นพันเจ็ดแล้วครับคุณผู้ชม เขียนแล้วมันลบลืมไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมดูก่อนเอาผมเขียนไว้ตรงไหน ไม่มีไม่มีไม่มีไม่ลืมเขียนไปแล้วเนี่ยคุณผู้ชมต้องเขียนไว้ไม่อย่างนั้นเราซื้ออะไรแล้วมันจะไม่ถูกนะ แต่จะรุ่นพันเจ็ดนะครับ ภาษามัน เอามาว่าไฮไลท์ว่าเราจะเอา แผ่นเราจะเปลี่ยนแผ่นคลัตช์ออกยังไงมันมีลูกศรแบบนี้นะคำว่า off แล้วลูกศรชี้ไปอย่างนี้นะครับ มันจะหมุนมันหมุนหมุนตามไม่ใช่ตามนะถ้าเข็มนาฬิกามันจะเดินมาข้างข้างขวาใช่ไหม แต่ถ้าถ้าทวนเข็มนาฬิกามันจะเดินมาข้างซ้ายนะครับ เราก็ใช้ ตัวตอกนะครับ ตอกแบบไหนนะอันนี้อันนี้ไขควงแบบนี้นะคุณผู้ชมนี่เราตอก ตอกแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมนะอ่าตอก นี่คืออันนี้มันมีลูกศรชี้ไปอย่างนี้เขาว่านี่คำว่า off นี่นะครับคุณผู้ชมนี่นะ เสร็จแล้วมันก็มาทางนี้ใช่ไหมมามาทางซ้ายเราก็ตอกแบบนี้เลยนะคุณผู้ชม ตอกแบบนี้เลยนะอย่าให้ไปโดนสปริงนะ อ่าอย่างนี้แน่นี่ออกเลยนะคุณผู้ชม ออกแบบนี้เลยง่ายดีนี่ มันจะมี แหวนนี่อีกตัวนะคุณผู้ชมเราออกประจำไว้นะครับ เราจะจำไว้นะแหวนนี้นะมันอยู่ข้างนี้นะแสดงมันอยู่ตรงนี้นะเออมันหงายอย่างนี้ถ้ามันหงายชนิดใช่เนี่ยหงายมันจะมีรอยอย่างนี้นะรอยอย่างนี้รอยขีดข่วนอย่างนี้ เสร็จแล้วก็ดึงตัวนี้ออก ดึงตัวนี้ออกเสร็จแล้วเราก็ มาดูข้างในนี่เราจะเปลี่ยนตัวนี้นะ นี่ทางนี้มันสึกแล้วนะตอนนี้มันจะเป็นตัวเกาะอะไรอ่ะ อ่า เกาะโซ่เนี่ยมันผมดูแล้วมันเริ่มจะหมดแล้วนะเนี่ยเหลือนิดเดียวนะเองผู้ชมนี่เราต้องสั่งซื้อนะครับ เราถ่ายรูปไปเลยครับ นี่ถ่ายรูปมันมีเบอร์นี่ดูนี่ครับนี่สามแปดนี่ สามทับแปดแล้วก็ลบเจ็ดเนี่ยเนี่ยครับคุณผู้ชม เดี๋ยวไปดูเบอร์ข้างในเราสั่งซื้อในลาซาด้าได้ครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ